สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2568 สำหรับลักษณะอากาศวันนี้ จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากทางด้านประเทศจีน ยังคงปกคลุมในพื้นที่ทางด้านประเทศไทย โดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้าเกิดขึ้นได้ โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น รวมทั้งระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย สำหรับภาคใต้ในระยะนี้ ในเรื่องของฝนยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อย เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในพื้นที่ทางด้านอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน อยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนถึงปานกลางทำให้ภาคใต้ในระยะนี้ยังคงมีฝนค่อนข้างน้อย แต่มีลักษณะของฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้บ้างในบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างสำหรับภาคใต้ตอนบนยังเป็นลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมต่อเนื่องทำให้ในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนบนยังมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าเกิดขึ้นได้ ในส่วนของการพยากรณ์ฝนสะสมในรอบ 24 ชั่วโมง จนถึง 48 ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันที่ 1 และวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2568 คาดการณ์ว่าในระยะนี้ บริเวณประเทศไทยที่ยังคงมีบางพื้นที่มีลักษณะของฝนเกิดขึ้นได้บ้าง ส่วนใหญ่จะเน้นในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างที่อาจจะมีลักษณะของฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ในส่วนของการพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นประจำวันที่ 2 และวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2568 จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะ 1-2 วันข้างหน้านี้ บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ยังคงมีลักษณะอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง แต่แนวโน้มในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า รวมถึงอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันและช่วงบ่าย มีแนวโน้มที่จะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นได้บ้างในช่วง 1-2 วันข้างหน้านี้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับการพยากรณ์คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยรวมถึงในบริเวณทางด้านทะเลอันดามันในระยะนี้คลื่นลมอยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนถึงปานกลางโดยบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรในส่วนของทะเลอันดามันตามแนวชายฝั่งคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งรวมถึงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆของประเทศไทยภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 11-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย ตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน ตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ในระยะนี้บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนยังคงมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น รวมถึงระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย สำหรับในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ยังคงมีฝนค่อนข้างน้อยแต่มีลักษณะฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้บ้างในบางพื้นที่ส่วนมากจะเน้นทางด้านตอนล่างในส่วนของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ